สวัสดีค่ะ พี่ขวัญบ้านครูอิ่งนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดแคลคูลัสกัน เหมาะสำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบ เชิญค่ะ เราต้องการผลการอินทิกรัลจำกัดเขตค่ะ ตั้งแต่ลบสองถึงสองของ square root สี่ลบ x ยกกำลังสองนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาหาพื้นที่กันก่อนว่าโจทย์ต้องการให้เราอินทิกรัลจำกัดเขตตรงพื้นที่ส่วนไหนนะคะ เขียนฟังก์ชันออกมาให้เป็น y เท่ากับ เราจัดรูปสมการนี้กันหน่อยค่ะ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง แต่อย่าลืมเงื่อนไขนะคะว่า y ของเราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ย้ายข้างอีกนิดนึงค่ะ บรรทัดล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นก็คือสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์รัศมีเท่ากับสองค่ะ เราต้องการสมการวงกลมที่ค่า y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ไปลองวาดกราฟกันดู ต้องการส่วนที่ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ก็คือครึ่งวงกลมที่อยู่ด้านบนแกน x นั่นเองค่ะ แสดงว่าผลการอินทิกรัลจำกัดเขตนะคะ ที่โจทย์ต้องการก็คือพื้นที่ครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ เราหาพื้นที่ครึ่งวงกลมด้วยสูตรหนึ่งส่วนสองพายคูณกับพาย r ยกกำลังสอง แทน r เป็นสองเข้าไปนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือสองพายค่ะ โจทย์กำหนด f(x) ค่ะ เท่ากับหนึ่งเมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ f(x) เท่ากับศูนย์เมื่อ x มากกว่าศูนย์นะคะ โจทย์ต้องการให้เราพิจารณาข้อความกอไก่และขอไข่ค่ะ เราเริ่มต้นที่ข้อความกอไก่กันก่อน ข้อความกอไก่นะคะ โจทย์อยากทราบว่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายของฟังก์ชัน fof เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์หรือเปล่า ก่อนที่เราจะหาค่าลิมิตกันนะคะ เรามาหาฟังก์ชัน fof ที่เหมาะสมกันก่อน fof ก็คือฟังก์ชัน f แล้วแทนด้วย fx ค่ะ เมื่อเราต้องการ take limit x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้าย นั่นก็หมายความว่าเราสนใจค่า x นะคะ ที่น้อยกว่าศูนย์เล็กน้อยค่ะ x น้อยกว่าศูนย์ทำให้เราเลือกใช้เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะคะ ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ f(x มีค่าเท่ากับหนึ่ง ลำดับต่อไปค่ะ พิจารณาค่า f หนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับหนึ่งค่ะ อยู่ในเงื่อนไขที่สองนะคะ ก็คือ x มากกว่าศูนย์ดังนั้น f หนึ่งค่ะ มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการหาค่าลิมิตกัน แทนค่า f o f ที่เราคิดไว้เมื่อกี้นะคะ take limit ศูนย์ได้ ศูนย์ ค่ะสำหรับข้อกอไก่นะคะ ถูกต้อง ต่อไปพิจารณาข้อความขอไข่กันค่ะ ขอไข่ก็คล้ายกอไก่เลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนในส่วนของลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ ศูนย์ ทางด้านขวาแค่นั้นนะคะ เริ่มต้นด้วยการหา f o f เหมือนเดิมค่ะ เราต้อง take limit x เข้าสู่ ศูนย์ ทางด้านขวา นั่นหมายความว่าค่า x ของเราเนี่ยมากกว่า ศูนย์ เล็กน้อยนะคะ เมื่อ x ที่เราสนใจมากกว่า ศูนย์ ก็คือเราจะใช้เงื่อนไขที่ f(x) มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง ต่อไปค่ะพิจารณาค่า f ศูนย์ กัน เมื่อ x เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ตรงกับเงื่อนไขแรกค่ะ ก็คือ f ศูนย์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ต่อไปเราหาค่าลิมิตกันค่ะ take limit ให้กับ หนึ่ง นะคะ ได้เป็น หนึ่ง สำหรับข้อความขอไข่ก็ถูกต้องเช่นกัน ดังนั้นข้อนี้ถูกทั้งสองข้อนะคะ โจทย์ต้องการทราบค่ะพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วย y เท่ากับ f(x) กับแกน x จาก x เท่ากับ ศูนย์ ถึง สาม นะคะ โดยที่โจทย์กำหนดความชันเส้นโค้งณจุดใดๆมาเป็น สอง x ลบสี่ และให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์มาเท่ากับ สิบ หน่วย เราเริ่มต้นด้วยข้อความนี้กันก่อนนะคะ ความชันเส้นสัมผัสค่ะ เท่ากับ สอง x ลบสี่ นั่นก็คือโจทย์กำหนดให้ f prime x มีค่าเท่ากับ สอง x ลบสี่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องหาจุดต่ำสุดกันให้ได้ก่อนนะคะ การหาจุดต่ำสุดค่ะ เราต้องหาค่าวิกฤตโดยการนำ f prime x มาเท่ากับ ศูนย์ เพื่อหาค่าวิกฤตกันนะคะ ได้ค่าวิกฤตออกมาเป็น สอง ค่ะ นั่นแสดงว่า ฟังก์ชัน f(x) นี้นะคะ มีค่าต่ำสุดที่ x เท่ากับ สอง นั่นก็หมายความว่า f เมื่อ x เท่ากับ สอง ค่ะ มีค่าเท่ากับ สิบ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะไปหา f(x) กัน เรามี f prime x ดังนั้นถ้าเราต้องการ f(x) ก็คือเราจะต้อง integrate f f prime x นะคะ integrate f prime x กัน แทนค่าหาค่า c กันค่ะ เราก็จะใช้ f สอง เท่ากับ สิบ นะคะ แทนค่า x เท่ากับ สอง ทำให้เราได้ค่า c ออกมาเป็น สิบสี่ ค่ะ งั้นเราก็จะมี f(x) ที่พร้อมไปอินทิกรัลจำกัดเขตหาพื้นที่แล้วนะคะ เป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวก สิบสี่ สังเกตนะคะ f(x) เป็นพหุนามกำลังสองก็คือสมการพาราโบลาหงายนั่นเอง โดยที่เขามีจุดต่ำสุดอยู่ที่ สอง สิบ แสดงว่าพื้นที่ที่เราต้องการหาต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือแกน x นั่นเอง โจทย์ต้องการตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม ลำดับต่อไปหาพื้นที่อินทิกรัลโดยการอินทิกรัลจำกัดเขตกันค่ะ จากนั้นนะคะเราแทน x ด้วย สาม แล้วลบด้วยแทน x ด้วย ศูนย์ ค่ะ เมื่อเราคิดคำตอบออกมานะคะ จะได้พื้นที่ออกมาเป็น สามสิบสาม ค่ะ โจทย์ต้องการค่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายของ f(x) กำลังสองบวกกับลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายของ f หนึ่งลบ x นะคะ โดยที่โจทย์กำหนดให้ f(x) มาดังนี้ค่ะ f(x) จะเท่ากับ x กำลังสองนะคะ เมื่อ x น้อยกว่า ศูนย์ f(x) เท่ากับ สองเอ็กซ์ ลบ หนึ่ง เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง และ f(x) เท่ากับ สามเอ็กซ์ ค่ะ เมื่อ x มากกว่า หนึ่ง ก่อนอื่นเลยเราพิจารณาพจน์แรกกันก่อนนะคะ ลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายของ f(x) กำลังสอง x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายค่ะ นั่นหมายความว่าเราสนใจค่า x นะคะที่น้อยกว่า ศูนย์ แต่ว่าก็ไม่เกินลบหนึ่งนะคะ เมื่อเราต้องการ f(x) กำลังสองค่ะ เราต้องหาก่อนว่า x กำลังสองมีค่าอยู่ในช่วงไหนนะคะ จาก x มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าศูนย์ทำให้ x กำลังสองของเราค่ะ มีค่ามากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง เมื่อ x กำลังสองมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งนะคะทำให้ f(x) กำลังสองของเราเลือกที่จะใช้เงื่อนไขที่ สอง นั่นก็คือ สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งค่ะ f(x) กำลังสองนะคะ ก็เลยได้เป็น สองเอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ไปทำการหาค่าลิมิตกัน ผลการ take limit นะคะ ได้เป็นลบหนึ่ง ต่อไปก็ไปพิจารณาพจน์ต่อไปค่ะ ลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าค่า x ของเรามากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าลบหนึ่งค่ะ เราต้องการหา f หนึ่งลบ x ดังนั้นเราต้องหาก่อนนะคะว่าหนึ่งลบ x มีค่าอยู่ในช่วงไหน เริ่มต้นด้วยการพิจารณาหาค่าลบ x ก่อน ลบ x ก็จะมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง จากนั้นนำหนึ่งบวกเข้าไปทุกช่วงค่ะ ได้ออกมานะคะว่าเป็นหนึ่งลบ x เนี่ยอยู่มีค่าอยู่ระหว่างหนึ่งกับสอง ทำให้ f หนึ่งลบ x ค่ะ เราเลือกใช้เงื่อนไขที่สามนะคะ ได้เป็น ต่อไปก็หาค่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านซ้ายกันค่ะ take limit ให้เข้าสู่ศูนย์นะคะ คำตอบได้เป็นสาม จากนั้นกลับไปแทนคืนที่สิ่งที่โจทย์ต้องการค่ะ ลบหนึ่งบวกสาม คำตอบของข้อนี้ก็คือสองค่ะ โจทย์กำหนดค่ะ ให้ px เป็นพหุนามดีกรีสามนะคะ ที่มี หนึ่ง สอง สาม เป็นสมการ เป็นคำตอบของสมการ px เท่ากับศูนย์ค่ะ และให้ พี สี่ เท่ากับห้ามา โจทย์ต้องการทราบ p prime เมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะคะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ px เป็นพหุนามดีกรีสามและมีสามคำตอบนะคะ ดังนั้นเราจะสมมุติให้ px มีหน้าตาแบบนี้ และตอนนี้เรารู้แล้วว่า หนึ่ง สอง สาม เป็นคำตอบของสมการ px เท่ากับศูนย์ นั่นแสดงว่า a b c ของเราก็คือ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่า px ของเรานะคะ ตอนนี้ยังติดค่าคงตัว k อยู่ งั้นเราต้องไปใช้ พี สี่ เท่ากับห้า เพื่อหาค่า k กันค่ะ แทน x เป็นสี่นะคะ แล้วนำมาเท่ากับห้า เพื่อแก้สมการหาค่า k กัน ได้ค่า k ออกมาเป็นห้าส่วนหกค่ะ ดังนั้น pa ก็คือ px ก็คือ เราแจกแจงพหุนามกันก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหาอนุพันธ์นั่นเอง ตอนนี้เรามี px นะคะ ที่เขียนอยู่ในรูปของพหุนามผลบวกลบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะหา p prime x กันค่ะ ต่อไปก็หา p prime หนึ่งได้แล้ว แทน x เป็นหนึ่งค่ะ คำตอบที่ได้นะคะเป็นห้าส่วนสามค่ะ ท้ายคลิปค่ะ แคลคูลัสเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปมากหรือน้อย ช้าหรือเร็ว มีแนวโน้มเป็นอย่างไรเมื่อเวลาต่างๆ ใช้อธิบายการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เราสนใจ แปลงสภาพเป็นวัตถุทางคณิตศาสตร์ เช่น ตัวเลข ฟังก์ชัน เวกเตอร์ เพื่อใช้งานต่อไป โดยเฉพาะสูตรต่างๆทางฟิสิกส์ ศาสตร์ที่ดูยากนี้อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์เกือบทุกๆอย่างรอบๆตัวเรา จนอาจกล่าวได้ว่า โลกและเทคโนโลยีปัจจุบันถูกขับเคลื่อนด้วยวิชาแคลคูลัส ขอให้เด็กๆสนุกและมีความสุขในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ สวัสดีแคลคูลัส พบกันคลิปต่อไปนะคะ